สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยกับตูบอกต่อและวันนี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมเลือกฟุตบอลมาให้ท่านเลือกตามเลือกเชียร์กันอีกหนึ่งคู่เช่นเคย ซึ่งวันนี้ฟุตบอลที่ผมโฟกัสให้ทุกท่านเลือกตามเลือกเชียร์คือฟุตบอลออสเตรเลียเอลีกของออสเตรเลียนะครับผมเป็นคู่ หกโมงครึ่ง เป็นคู่ระหว่างเพิร์กอริอันดับ เก้า เปิดบ้านเจอซิดนีย์ เอฟ ซี อันดับ แปด นะครับผม ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเพิร์กอรินั้นชนะมาสอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับผมซิดนีย์ เอฟ ซี ชนะ สอง แพ้ไปถึง สาม เลยนะ และจุดที่น่าสนใจของ สอง ทีมนี้เลยเมื่อเจอกันทีไรซิดนีย์ เอฟ ซี จะทำผลงานได้ดีกว่าเพิร์กอริเสมอนะ แต่แค่นั้นยังไม่พอทุกคน แค่นั้นยังไม่พอ สิ่งที่แปลกที่ทำให้ผมเลือก ฟุตบอลคู่นี้มานั่นคือ ทางเพอร์กอรินะผม ทางเพอร์กอรินั้นมีผลงาน สอง นัดหลังสุดที่สามารถชนะบริสเบนโรได้ สองหนึ่ง สามารถชนะเวสเทิร์นซิดนีย์มาได้ หนึ่งศูนย์ แตกต่างกับทางซิดนีย์ เอฟ ซี อย่างชัดเจนที่ในนัดล่าสุดนั้นแพ้เวลลิงตันโฟนิกที่มีใบแดงถึง สอง ใบนะทุกคน ใบแดง สอง ใบ แต่แพ้มา หนึ่งศูนย์ และไม่สามารถยิงคืนได้เลย นั่นบ่งบอกว่าอะไรทุกคน บ่งบอกว่าซิดนีย์ เอฟ ซี นั้นมีผลงานที่ย่ำแย่เป็นอย่างมาก แตกต่างกับทางเพอร์กอริที่มีผลงานที่กำลังดีขึ้นนะ แต่เจ้าเปิด ราคาซิดนีย์ เอฟ ซี ต่อเพอร์กอริถึง ศูนย์จุดห้า ทุกคน เอาบอลฟอร์มแย่ไปต่อเพอร์กอริถึง ศูนย์จุดห้า ในบ้าน ผมมองว่าเป็นราคาที่แปลกนะ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าวันนี้เจ้าเห็นว่าซิดนีย์ เอฟ ซี นั้นมีของดีในบ้านที่จะสามารถชนะเพอร์กอริได้อย่างแน่นอน ถ้าใครชอบบอลแบบนี้ก็ไปจัดไปตามกันได้เลย และถ้าใครชอบการวิเคราะห์บอลของผมแบบนี้ก็สามารถเข้ากลุ่มตูบอกต่อเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติบอลกันได้นะ ในนั้นจะมีทั้งบอลเต็งบอลสามไม้ทวี แล้วก็บอลสด ถ้าใครชอบ ใน TikTok จะอยู่ ผมจะแปะลิงก์ไว้หน้าโปรไฟล์ ถ้าเป็น YouTube ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป YouTube นะผม ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว ถ้าใครชอบก็ไปจัดไปตามกันได้เลย ผมขอบคุณครับ